เรียกได้ว่าจากกรณีที่เพจดังออกมาโพสต์โยงดาราสาวนางร้าย โดยระบุว่าช่วงปริศนาอักษรย่อที่ดูไม่ย่อเพราะเดาง่ายมากเลย นางร้ายลูกสองช้ำใจ สามีมีเมียน้อย โดยเพจชื่อดังแฉนางร้ายเพิ่งคลอดลูกคนที่สองได้ปีกว่า ชีเคยมีข่าวทำนองนี้มาก่อน จนเข้าโรงพยาบาล แก๊งน้อยและเพื่อนๆพูดอวดอ้างภูมิใจว่าเป็นเมียน้อย แถมชอบแต่งตัวเลียนแบบเมียหลวง ชีนางร้ายรู้เรื่องแล้วแต่สามียังไม่ยอมเลิกสักที ตอนนี้ได้แต่ช้ำใจเพราะต้องรักษาสถาบันครอบครัวเอาไว้ แม่แจ๊กกะรีนมา confirm อีกว่าจริง อีกไม่นานคงเป็นข่าวคึกโครมโดยงานนี้ก็มีเหล่าบรรดาชาวเน็ตพุ่งเป้าไปที่คุณแม่ลูกสองอย่างเป้ยปานวาดหรือไม่ เพราะครั้งหนึ่งเคยมีข่าวสามีมีเมียน้อยข่าวเช้าแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้ดาราสาวเป้ยปานวาดโพสต์แชทไลน์ที่พูดคุยกับหญิงสาวปริศนา โดยเนื้อหาในการพูดคุยดาราสาวเขียนระบุว่าคนมีลูกมีเมียแล้วบาปนะคะน้องไม่คุ้มหรอกค่ะถ้ายุ่งกับสามีชาวบ้านเขาที่เขาเป็นคนที่คนในสังคมรู้จัก น้องจะโดนประณามเอานะคะ สังคมรับเรื่องนี้แบบนี้ไม่ได้หรอกค่ะเขาท้องอยู่ด้วย และดูเหมือนว่าเรื่องราวชักจะบานปลายเมื่อพริตตี้สาวได้โพสต์เหน็บแรงจนเกิดประเด็นที่เป็นวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมอย่างมากมายโดยข้อความที่โพสต์มีใจความว่า แหมเรื่องจริงแซ่บกว่าข่าวอีกนะอยากฟังไหม และอีกโพสต์ก็มีใจความว่า พอคดีความจบพวกคุณก็ปล่อยข่าวเสียๆออกมาสรุปคือพวกคุณจะไม่จบใช่ไหมคะ อีกโพสต์ก็มีใจความว่า งานหดหรือคะถึงต้องปล่อยข่าวเก่าข่าวใหม่ทำไมไม่ปล่อยล่ะคะเรียกคะแนนสงสารไปอีกสตรอเบอรี่ ข้อความพริตตี้สาวที่โพสต์เหน็บแรงเป้ยปานวาดหลังไม่ยอมจบความสัมพันธ์ป๊อบนิธิมานานหลายปี และเรื่องราวกลับร้อนระอุทวีคูณขึ้นไปอีกเมื่อสาวเป้ยปานวาดแก้เผ็ดเจ็บแสบหลังได้โพสต์ภาพควงทนายเจมส์หลังโดนโพสต์เหน็บยอมเป็นบ้านเล็กมานานหลายปี จึงทำให้ชาวเน็ตต่างเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ว่าอาจจะกำลังจ่อฟ้องพริตตี้สาวอยู่หรือไม่ จากนั้นสามีป๊อบนิธิก็ทนไม่ไหว รีบออกมาประกาศกลางไอจีเลือกสาวเป้ยปานวาดเพียงแค่คนเดียวกลางไอจีหลังเกิดประเด็นร้อนถูกวิพากษ์วิจารณ์มานานหลายวัน และล่าสุดก็ดูเหมือนดราม่าจะยังไม่จบ เมื่อเพจชื่อดังได้ออกมาโพสต์แฉป๊อบนิธิอีกรอบหลังออกมาโพสต์ประกาศเลือกสาวเป้ยปานวาด โดยเพจได้ระบุว่าพี่ดูรักเมียเนาะ แต่วันก่อนพาสาวที่ไหนไปกินข้าวกินอาหารอินเดียละพ่อบ้าบอถึงจะใส่แมสก็ยังจำได้นะดังขนาดนั้น จะถ่ายรูปก็กลัวกาดที่มาตามคุมถึงสามนายเอ๊ะหรือจะยอมให้กาดอุ้มดีเพื่อมีผัว อีพิมพ์เมียกาด และมือโพสต์แฮชแท็กรักแหละหยอกเล่น เจมส์นิติธรทนายคนดังแจงเจอเป้ยปานวาดแค่ให้คำปรึกษาด้านกฎหมายเกี่ยวกับคดีครอบครัว หลังจากเป้ยปานวาดกำลังอยู่ในกระแสถูกจับตาเกี่ยวกับประเด็นดราม่าข่าวเมาส์นางร้ายลูกสองถูกแย่งสามีได้โพสต์ภาพคู่ทนายเจมส์นิติธรทำให้หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าสาวเป้ยจะดำเนินคดีกับใครหรือเปล่าเพราะหอบเอกสารไปให้ทนายมากถึงสี่ร้อยแผ่น ซึ่งทีมข่าวได้บังเอิญได้เจอกับทนายเจมส์จึงได้ขอสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นทนายเจมส์เผยว่าตนเองนั้นได้ให้คำปรึกษาเป้ยปานวาดเกี่ยวกับคดีครอบครัวเพราะมีบางแอคเคาท์นำภาพของลูกทั้งสอง คือน้องโปรดและน้องปานลินไปใช้ในทางไม่เหมาะสม กลัวจะส่งผลกระทบเมื่อลูกโตขึ้นแต่จะฟ้องร้องหรือไม่อย่างไรจะให้เจ้าตัวเป็นคนตัดสินใจเองส่วนจะเกี่ยวข้องกับข่าวลือในช่วงนี้หรือไม่ทนายเจมส์บอกว่ายังไม่ได้อ่านเอกสารจึงไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรบ้างแต่ยืนยันว่าครอบครัวของเป้ยจับมือกันแน่นมากพอ